สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม DarkHeart วันนี้ครับหน้าตาแบบดูแปลกๆไปอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขอรายงานสถานการณ์บ้านเมืองหน่อยทุยนะ ขอรายงานนะสถานการณ์ของบ้านผมหน่อยเนาะตอนนี้ครับก็เหมือนกับทุกคนปกติครับก็พ่อแม่ไปทำงานเนาะก็เป็นเรื่องที่ปกติครับ ที่ผู้ปกครองจะต้องไปทำงานใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนั้นครับ หลังจากนั้น แต่มันมีคนหนึ่งที่อยู่กับผมครับนั่นก็คือยายนั่นเองครับ และด้วยความที่เครื่องสุดเอาต้าแรงของผม เครื่อง 256 กิก มันคือเครื่องของแม่ครับ และคือแม่ไปทำงานเขาไม่ได้ทิ้งเครื่องไว้ เท่ากับว่าผมก็อยากแล้ว ID นั้นมันดันไปอยู่ในเครื่องแม่ไงพอเข้าใจไหมแล้วพอผมใช้เครื่องยายเล่นมันเลย lag ครับ เวลาเล่น Intelligence 2ฉะนั้นผมก็เลยมาหาเกมครับ ผมก็ได้หาเกมไปเรื่อยๆเนาะจนก็แบบพักสักหน่อยดีกว่าอ่ะก็ไปดู YouTube เนาะเสร็จแล้วก็เจอกับพระเจ้าที่มาช่วยผมครับนั่นก็คือท่านซินมาคุมะนั่นเองครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการโชว์เกมนี้ครับ ผมก็เลยไปดูเฮ้ยน่าสนใจ ผมแค่ดูนะ แล้วก็เลื่อนไปนิดนึงเอาจริงไม่รู้หรอกเล่นยังไง เลื่อนไปนิดนึงครับ แล้วก็เห็นหน้าตาเกมอย่างเงี้ย ผมรู้เลยว่าเป็นของค่ายอะไร ค่าย HD Game ครับ ค่ายนี้เขาเคยร่วมมือกับ Ultra อยู่มั้งร่วมมือกับ Ultra เนาะ Ultra เป็นใคร Ultra เป็นหนึ่งใน โอ้ยเลย Ultra เป็นหนึ่งใน ถ้าเกิดใครเป็นแฟน Roblox จริงๆนะ คุณจะรู้ครับว่า Ultra คือหนึ่งในคนที่เป็นพระเจ้านักสร้างเกมใน Roblox ครับ คือสร้างมาเยอะมากๆ map ไหนเป็นของ Ultra ทั้งนั้นเลยครับเนาะ คือมันเยอะมากจริงๆนะ ก็นะครับนะ ไม่ใช่แค่นั้นครับ Ultra ก็เนี่ยคือสร้าง map เข้ามาเยอะๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะโด่งดังนะโอเคครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันน่าสนใจว่ะ ก็เลยเข้าเกมมาเลยครับ ผมก็จอยกรุ๊ปเรียบร้อยครับ แล้วก็อยู่ดีๆ ผมก็ได้เงินมา7 บาทครับ ผมไม่รู้ว่าเล่นไงเลยเนาะ น่าจะเหมือน Restaurant Tycoon 2 ที่เราเคยเล่นกันไหม กดที่เกม กดที่อันนี้ what เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้จะวางตรงนี้ต้องมีคนเข้ามาเล่นเฉยเลย ตั้งตรงนี้อ้อหรือว่า เดี๋ยวนะ โอ้ยอย่าบอกนะว่า ไอ้นี่ครับ ไอ้ตู้เกมอันนี้ผมได้จากการเข้ากรุ๊ปเหรอ อ๋อแน่เลยอย่าเพิ่งเข้ามากันนักสิ แล้วคือจะย้ายตรงนี้ยังไงอะ จะ ขอโทษครับ มันอยู่ที่เกมเหมือนเดิมใช่ไหมเออ นี่แหละ ไปเล่นเกมนั้นกันไปเล่นเกม มันจะไปวางทำไมตรงนี้ครับคุณผู้ชม รีมูฟ เกมเนี่ยเองอ่ะวางไว้อีกที่นึงจะไปวางตรงนั้นทำไม Shut up โอ้โห วางตรง อ๋อ เออผมโง่ไงคุณผู้ชม อ่าฮะ เสร็จแล้วก็กด rotate เออ เลดเออ มันต้องอย่างงี้ ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ครับ มันเขาให้ไป visit the shop เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะเวลา cast ผมถอดเคส iPad cast ดีกว่า ใส่เคสแล้วมันมีเสียงแก๊ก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 เห็นหลายคลิปแล้ว โอเคครับ แล้วนั้นก็ไม่มาขายเกมให้ขายอะไรล่ะ ให้มาซื้อเกมเขาวงกตครับ โอเค ก็ซื้อมาก็ได้ โอเคครับ เหมือนเขาจะเลือก tutorial มาแล้วครับ นี่ไง มีให้เลือกอันนี้ด้วย มี sell item ด้วยเหรอ แล้วทำไมผมมีเม็ดเกมสองอันอยู่แล้วอะของรางวัลจากกูบิกอะ หรือว่าอันและอีกอันคือได้จาก เอ้า ได้ของฟรี อ้าว เฮ้ย มีเครื่องเจงด้วย เออ ดี สมจริงดีครับ Worker โอ้ยนอทำไมเล่นในอย่างนี้มันยากขนาดนี้เนี่ย อึ๊บ เสร็จแล้วก็กด rotate เออ วาง เออ อู้ เออ มันต้องอย่างงี้เลยโอเคครับ เล่นกันเยอะๆนะพวกนาย ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไงดีวะ ผมไม่ใช่สายร้านเกมด้วยดิ เดี๋ยวนะ โอ้ ไอ HD อันนี้มันคือ ผมว่านะ ไอเมสอันเนี้ยมันคือตู้ปกติเว้ย แต่ว่า HD อันนี้ตู้ HD พังไงล่ะ เวลาซ่อมมาได้ EXP นะครับ ผมเพิ่งสังเกตเนาะ ไอ้ตู้ เฮ้ย worker เออ ถ้าเกิดใน Restaurant Tycoon worker มันจะมาช่วยเก็บเงินให้เราใช่ไหม ไหน worker อยู่ไหนอะ จ้างคนทำงานจากไหนคุณผู้ชม shop บ่ไม่น่าใช่ นี้ customer worker อ้าวนี่ไง worker ครับ customer คือลูกค้า เนาะ วันนี้เรา unlock ลูกค้าไป โอ้โห มีลูกค้าเยอะขนาดนี้เลย มีคนใส่หมวกโดมิโนด้วย โอเคครับ ซื้อเฮนรี่ไปเลย เฮนรี่ นับตั้งแต่วันนี้นายเป็นพนักงานร้านเราแล้วจะไปซ้อนตัวลูกค้าทำไมวะ เดี๋ยว มันจะช่วยซ่อมอะไรบ้างไหมเนี่ย นะโอเคมันเก็บมันทำงานแล้วคุณผู้ชม ในที่สุดมันก็ทำงานแล้วดิ ต่อไปจะต้องเลเวล3ก่อนถึงจะล็อกได้โอเคแค่ไม่ได้ปัญหาเนาะคิดว่าไอ้ตู้ HD ของผมน่าจะเป็นนันที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตู้ HD ของผมน่าจะเป็น อันที่ ได้มาจากการเข้ากลุ่มนะครับเพราะว่ามันได้ครั้งละ4เลยคุณนึกว่าเกมเด้ง อุ้ย บาสเกตบอลเกมดอทไฟเตอร์แต่ละอันนี้ข้างนี้คือข้างของคนแพงครับ อันนี้คือของคนจนครับ นะ ซึ่งเราก็จะซื้อแต่ไอ้บ้านี่ไปก่อน แต่ว่ามันควรจะผมว่าผมน่าจะควรจะแบ่งเป็นโซนๆไปไหม ไม่เป็นไรว่าเดี๋ยวผมไม่ว่าผมควรจะลองเก็บซื้ออันนี้ดู ฮัลโหล โหได้เงินช้า ฮัลโหลเมื่อกี้ผมฮัลโหลเงินนะเมื่อไหร่เงินมันจะมาอีก Buy any arcade machine อ๋อ ลูกค้าได้จากการกาชา ลองกาชาไปสักรอบหนึ่ง ว้าวได้ผู้หญิงมาโหมันบอกก่อนนะครับ นะ โหลดไปเลย เคสมีเสียงแก๊กแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปถอดเคส แป๊บโอเคตัดไปกันเลย เคสครับตอนนี้ถอดเคสเรียบร้อยเนาะโอ้เบาขึ้นเยอะอะเบาวิวเลย เบาวิวจริงๆครับอ้าวเฮ้ย ระหว่างที่ผมถอดเคสเกิดอะไรขึ้นที่น่าทึ่งขึ้นเหรออยู่ดีผมได้ตังค์มา250เฉยเลย แล้วจะว่าไปเอ้ยแต่มันเบาขึ้นจริงๆนะอ๋ออันนี้คือพนักงาน maintenance ครับโอเคครับซื้อมา customer เราน่าจะได้มาแล้วสินะ กับ Bacon Girl หลังจากนี้จะมี Bacon Girl เข้ามาหรือเปล่า ไหนต้องเช็ค ทำไมอยู่ดีตังค์ผมลดครับเนี่ยอ๋อซื้อนั่นไปโอเคครับเรากด buy รัวๆรัวๆไม่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวรอเงินมาก่อน มันจะใกล้แล้วแหละอ๋อนี่ครับเห็นไหมเงินมันจะ boost ขึ้นมาเนาะ แต่ boost เท่านั้นก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรครับไม่เป็นไรเนาะ โอเคครับยังไงเงินเด้ง1 บาทยังจะหวงอีก โอ้โห เร็วนี่ครับซื้อมาเลยครับ ไปที่อาร์เคด นี่แป๊บนึง cancel ก่อน ผมว่าอันนี้มันเป็นตู้คีบตุ๊กตาใช่ไหม ตู้คีบตุ๊กตาครับผมว่าตู้คีบตุ๊กตาควรจะมาอยู่สัก ตรงนี้ แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้เว้ย คือ ยังไม่ยกเลิกยังไม่ยกเลิกยังไม่ยกเลิกรอเขาเล่นเสร็จกัน เล่นเสร็จยัง เล่นเสร็จแล้ว โอเคครับวางนี้ rotate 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 วาง นี่มันอย่างงี้ เป็นระบบระเบียบหน่อย ฮะ ทำความสะอาด ต้องทำความนอกจากที่ต้อง แป๊บนึงนะ นอกจากที่ต้องมานั่งซ่อมยังต้องนั่งทำความสะอาดอีกโอ้โหสุดยอดนะครับนะ โอ้โห เก็บมา พวกเองนี่นะไม่มีความขยันกันเลย วิ่งกันให้เร็วๆหน่อยดิ ไม่ได้ยากเลยนักหนา เฮ้ยครับเราไปลองทัวร์บ้านคนอื่นดูหน่อยดีกว่า วับ โอ้ย เหมือนกับ Restaurant Tycoon 2เป๊ะเลยครับ นะตอนแรกไม่มีอะไรเลยเข้าไปปุ๊บโอ้โหคนมาจากไหน โอเคครับ บ้านนี้บ้างน่าจะหรูพอๆกันอ้าวบ้านนี้กระจอกนะพอๆกับเรา โอเคครับอุ้ยอันนี้ผมบอกเลย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ โอ้โห บ้านเองเนี่ยคือ บ้านโอ้โห และเป็นตู้ทองนะเป็นตู้ทองอะทำยังไงให้เป็นตู้ทองครับนะผมอยากรู้ โอ้ยแล้วก็ติดตรงนี้อีกทำไมเขาต้องทำทางเข้ายากออกให้มันยากด้วยนะ เชครับอันนี้คือ เซิร์ฟเวอร์นิดเซิร์ฟคือคนนี้ โอเคครับแล้วอันนี้คือ all time ใช่ไหม global ใช่ มันผมชอบของค่าย SD Game ตรงที่ว่า มันมีให้เป็นแบบบอกด้วยว่าคนในเซิร์ฟนี้มันใครเก่งที่สุดฉะนั้นก็จะไม่ได้แบบ ยากเกินไปนะครับในการที่จะ เก่งที่สุด ฮะ นี่คืออาเขตของคนที่โหดที่สุดเหรอ แต่ว่าจริงๆคือดูไม่เหมือนกับ แต่ว่าแค่ร้านมันดูเป็นโตเกียวนี่ก็สุดยอดแล้วครับนะ โอ้ พอดีกว่าวาร์ปกลับบ้านครับ <laughs> ไม่เอาละ ไปดูของคนอื่นก็เราดูอนาถา ดูอนาจิตลองทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาดไม่คิดจะมีพนักงานทำความสะอาดให้หน่อยเหรอ ผมว่าคนนี้มันต้องเป็นพนักงานทำความสะอาดละ มันต้องเลเวล3เอ้ยเลเวล4กันด้วย โอเค ตอนนี้ผมก็คงต้องทำความสะอาดไปก่อนเนาะโอเคครับผม fast forward ไปเลยแล้วกันแกนะครับนะโอเคครับ fast forward กันเลย โอเคครับตรงนี้ระหว่าง fast forward นะครับวันนี้ผมมาพากย์ซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะก็ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับคุณ New CS 2 3 3 4ครับถ้าคุณบอกให้ผมใช้เพลงใหม่นะครับสาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้เพลงใหม่นะครับมีไม่อยู่กี่เหตุผลเลยครับ
โอเคครับกลับมากันแล้วเนาะ
เหตุผลที่ผมไม่ใช้เพลงใหม่อยู่ก็คือถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมส่งไปให้คุณโดยเฉพาะ
หลังจากการ fast forward ครับเท่าที่ทุกคนได้เห็นเนาะตอนนี้ผมกำลังจะ
แสดงว่าคุณก็ยังอย่าเพิ่งมาต่อล้อต่อเถียงอะไรกับผมเนาะเพราะผมส่งไปแล้วนะครับทาง Discord นะครับอย่า
เมื่อกี้ผมได้ทำการขุดลงไปอย่างบ้าคลั่งครับ เพื่อที่จะเอาให้ได้ 10% แต่ก็ไม่ได้แล้วที
ลืมไปดูกันด้วยเนาะ
เหนื่อย
สำหรับคุณ New CS 2 3 4 เท่านั้นนะครับนะโอเคครับตัดไป
เหนื่อยคุณผู้ชม ตอนนี้ 1%ครับมันคงไม่มี
เหมือนเดิมกันเลย น้อยกว่า 1% เฮ้ย 0.1 บ้าแล้วใครมันจะไปสุ่มได้ โอ้ 0.1 มี กำลังจะบอกมีต่ำกว่า 0.1 ไหม 0.05 มาเลย บ้าแล้วคุณผู้ชม 0.05 ใครมันจะไปสุ่มได้อะ เป็นไปได้เลยคุณผู้ชมอะ คือคุณต้องดวงดีขนาดไหนอะ นี่เกินครับคุณผู้ชมนะเกินไปว่ะ 0.05 เอาอะไรมาคิด ไหนโอ้ยคุณผู้ชมผมอยากได้เจ้าอดัมแล้วอะมันจะมาช่วยเราไอ้ปัดกวาดเช็ดถูอะ เราจะไม่ต้องมีปัญหากับไอ้พวกการปัดกวาดเช็ดถูอีก โอเคครับ ผมทำ quest ดีกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ Buy any arcade machine Arcade machine อันนี้ใช่อะไร อันนี้คือ arcade game ก็ต้องเป็น arcade machine ก็บ้าเข้าไปได้กำไรครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น อัปเกรด3 machine to gold อ๋อ วิธีอัปเกรดของคือเอ้ยวิธีทำเป็นของทองคือต้อง <gasps> โหด จัดนะครับนะ โอเคครับ อัปเกรด a machine to golden โอ้โหแต่ละอันนิดยากๆกันทั้งนั้นเลย ถ้างั้น ผมพักไว้ ในเรื่องของตัวอัปเกรดก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับตอนนี้ผมต้องการที่จะ ให้ได้อดัมเนี่ยได้อดัมผมจบคลิปละ เนาะ อ๋อมันมีการแบบ อุ้ย โอ้แต่ละแบบมันก็จะมีของมันไป futuristic แบบ future แบบอนาคต fan art เนาะ ด้านนี้มันเป็นพวก อะไร โอเคครับผมนะเมื่อไหร่เราจะได้ตังค์ครบนะงั้นไปหาเขตไปช่วยพวกมันทำงานบ้านดีกว่า ทำความสะอาดทำ พวกอย่างนี้ไม่ทำงานกันเลยใช่ไหมยอมรับมันซะดีๆว่ายังอู้เนี่ย ฮะ กี้มาเก็บนะไม่มีเลยนะที่อันไหนก็จะเก็บไปแล้วอ่ะ จะเฝ้าอยู่ตู้เดียวไม่ได้นะเว้ย เอ็งต้องเฝ้าทุกตู้แล้วก็รีบๆเดินแบบโอ้ย เพีย เดี๋ยวรีบเล่นเกมครับคุณ เนี่ยยืนโง่ทำไม โอ้ยคุณผู้ชม ร้านผมคนมันอู้กันเต็มๆไปเลยโอ้ลี นะ เอาหวัดดี เหมือนกันเป๊ะเลยนี่หว่าเรา โอเคครับเหมือนจะมีลูกค้าเบคอนที่เราได้จากการ เล่นเนาะ เวลาเบคอนมันเล่นเหมือนมันจะ โอเคก็ไม่นี่เก็บไปแล้วทำงานดี ใช่โอเคครับได้มาละ จำนวนหนึ่งคิดว่ามา shop ไม่สิไม่ต้องมา shop ก็ได้มันรออย่างนี้ได้เลย โอเคครับ รับมา เร็วๆด่วนเลยพวกเองเล่นกันเร็วๆนะ ยิ่งพวกเองเล่นกันเร็วๆเมื่อไหร่นั้นก็จะได้ตังค์เยอะขึ้นเท่านั้นง่ายๆนะเว้ย โอเคครับอันนี้อีลิกเฝ้าละ โอเคครับน่าจะได้แล้วเนาะซื้อไปเลยอาดัม อาดัม เรียบร้อยครับซื้ออาดัมเรียบร้อยเนาะ โอเคครับไหนอาดัมเองอยู่ไหนอ๋อเดียอาดัม เองจะคอยปัดกวาดเช็ดถูใช่ไหมนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก โอเคครับสวัสดี ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ